สวัสดีครับผมเซลปอนด์ออนซอนคูโบต้า อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราก็อยู่กันในช่วง battle รถไถแล้วการปะทะกันระหว่างรถรุ่น B Series ครับรถรุ่นเล็กที่สุดของคูโบต้าประกอบไปด้วย 3 รุ่นด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็น 21 แรง 24 แรง หรือว่า 27 แรง ก็ตามคำเรียกร้องครับ มาดูความแตกต่างของทั้ง 3 รุ่นนี้ต่างกันตรงไหนบ้างผู้ชมบางท่านครับอาจจะกำลังสนใจเล็งรถรุ่นนี้ไว้ไม่ว่าจะเป็น 21 แรงหรือ 24 แรงหรือว่า 27 แรงจะเอารุ่นไหนดี 1 ด้วยราคาประหยัดด้วย 2 เข้าร่องอ้อย หรือเอาไปทำงานส่วนตัวเล็กๆน้อยๆพื้นที่ไม่เยอะใช้เฉพาะของตัวเองนี่ก็น่าจะไหวกันอยู่ ยังไงก็ลองพิจารณาจากคลิปนี้ ไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงครับและเสียเวลาครับเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ การ battle รถไถระหว่าง B Series 3 รุ่นรวดไปชมกันเลยเย้ และนี่ก็เป็นการปะทะกันระหว่างรุ่น B Series ครับ 3 รุ่นรวด 11 แรง 24 แรง แล้วก็ 27 แรงของทางคูโบต้าครับ
ซึ่งในส่วนของ 27 แรงคันนี้นะครับปอนก็ขออนุญาตเอามือ 2 มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นตัวแทนของรถมือแรกครับซึ่งในส่วนของมือแรกของเรานั้นของหมดครับตัวที่สั่งไปก็ยังไม่ทันมาครับก็เลยเอามาเพื่อที่จะเปรียบเทียบพอให้ได้เห็นภาพก่อนนะครับโอเคครับถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลยครับผม
มาดูกันที่ลักษณะภายนอกครับคุณผู้ชมเริ่มจาก B21 อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็เรื่องของสติ๊กเกอร์ของรุ่นรถครับ B21 และ B24 เป็นสติ๊กเกอร์ธรรมดาอย่างนี้นะครับส่วนถ้าเป็น B27 จะเป็นสติ๊กเกอร์ตัวอักษรนูนสีเงินอย่างนี้เลยนะครับส่วนข้อที่เห็นชัดๆที่ 2 อีกก็คือในเรื่องของด้านข้างครับที่จับขึ้นด้านข้างของ B21 ตรงนี้ B21 นะครับจะไม่มีที่จับ ขึ้นด้านข้างรถตรงบังโคลนหลังเนี่ยจะไม่มีนะครับส่วนถ้าเป็น B24 จะมีที่จับ ขึ้นด้านข้าง ตัวรถอย่างนี้แล้วก็ B27 ก็จะมีเช่นเดียวกัน นะครับชึบชึบ
Okay.
ถ้าภาพแรกที่เห็นด้วยตาเปล่าก็จะประมาณนี้ ส่วนลักษณะโครงสร้างก็ใกล้ๆกันนะครับคุณผู้ชมขนาดตัวจะไม่ห่างกันมากนะ มาดูที่ราคากันเลยคุณผู้ชมครับ ถ้าเทียบจากตัวที่เอาไว้เข้าร่องอ้อยนะครับ ตัวรถบวกโครงกันอ้อยเนี่ย B21 นั้นราคาอยู่ที่ 253,000 บาทครับ ถ้าเป็น B24 ตัวรถบวกโครงกันอ้อยราคาอยู่ที่ 338,000 บาทครับ ถ้าเป็น B27 ตัวรถบวกโครงกันอ้อยจะอยู่ที่ 378,000 บาทคุณผู้ชมคราวนี้ถ้าเป็นตัวรถบวกใบมีดในลักษณะนี้นะครับ B21 ตัวรถบวกใบมีดจะอยู่ที่ 285,000 บาทครับ B24 จะอยู่ที่ 370,000 บาทครับ B27 ครับตัวรถบวกใบมีดอย่างนี้อยู่ที่ 410,000 บาทครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆครับแต่ละรุ่นนะจาก 21 24 และ 27 ครับเพิ่มขึ้นมารุ่นละประมาณ 100,000 นะ
Okay.
และถ้าเกิดว่ารุ่นบวกใบมีดอย่างนี้นะครับเราอยากจะเอาไปใส่โครงกันอ้อยด้วยได้ไหมก็ได้นะครับก็บวกเพิ่มไปอีกประมาณ 15,000 บาทนะครับจากราคาที่บอกไว้นะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น B21 B24 และ B27 ครับเป็นระบบเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าครับแบบ Direct Injection 3 สูบ 4 จังหวะ สูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยกันทั้ง 3 รุ่นเลย รุ่นเครื่องยนต์ของทั้ง
Okay.
3 ตัวก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับนี่ครับแต่ละรุ่นก็คนละตัวกันนะครับกำลังเครื่องยนต์ครับ B21 ก็กำลังเครื่องยนต์รวมนะครับอยู่ที่ 21.3 แรงม้าถ้าเป็น B24 ก็ 24.3 แรงม้านะครับ B27 ก็ 27.3 แรงม้าส่วนกำลังเพลา PTO ครับ B21 แรงปั่นเพลา PTO นะจะอยู่ที่
17.3 แรงม้าครับ ส่วน B24 จะอยู่ที่ 19.4 แรงม้า ส่วน B27 อยู่ที่ 21.2 แรงม้า โอ้โห คุณผู้ชมครับ ถ้าเสียงไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับ รีวิวท่ามกลางสายฝนคุณผู้ชมครับ ชูแมวเนี่ยเพื่อคุณผู้ชมแล้วครับ เราจัดให้ได้ครับ มาต่อกันเลย ถ้าในส่วนของกระบอกสูบและช่วงชักครับ B21 อยู่ที่ 76คูณ73.6มิลลิเมตรครับ ส่วนถ้าเป็น B24 อยู่ที่ 78คูณ78.4มิลลิเมตรและถ้าเป็น B27 อยู่ที่ 78คูณ88.0มิลลิเมตรครับ ในส่วนของปริมาตรของกระบอกสูบครับ B21 อยู่ที่ 1,001 cc เป็น B24 อยู่ที่ 1,123 cc ครับ และ B27 อยู่ที่ 1,261 cc ครับ ในส่วนของรอบเครื่องยนต์สูงสุดครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ รอบสูงสุดอยู่ที่ 2,600 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุด 21 แรง แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 58.3 นิวตันเมตรนะ 24 แรง แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 70 นิวตันเมตร และ 27 แรง แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 80.9 นิวตันเมตร ความแตกต่างกันพอสมควรนะครับสำหรับทั้ง 3 รุ่นนะ ในส่วนของถังบรรจุน้ำมันครับ ทั้ง 3 ตัวถังบรรจุน้ำมันอยู่ที่ 23 ลิตรด้วยกันทั้งหมดเลย มาดูกันในส่วนของระบบเดินทางบ้างครับคุณผู้ชม ขนาดยางนะครับ ยางหน้าของ 21 แรงจะอยู่ที่ 5/12 ส่วนถ้าเป็น 24 แรง จะอยู่ที่ตรงนี้เขาเขียนว่าเป็น 180/85 D12 27 แรงก็เช่นเดียวกันนะครับ 180/85 D12 ส่วนยางหลัง 21 แรงอยู่ที่ 8/18 ครับ ถ้าเป็น 24 แรงจะอยู่ที่ 8.3/20 นะครับ ในส่วนของ 27 แรงก็ 8.3/20 เช่นเดียวกันสำหรับระบบพวงมาลัย B21 ครับเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ ส่วน B24 และ B27 ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะ ส่วนจำนวนเกียร์ครับทั้ง 3 รุ่นจำนวนเกียร์เท่ากันครับคือเดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลัง 3 เกียร์ ระบบเบรกเป็นแบบจานเบรกแช่ในน้ำมันทั้ง 3 รุ่นนะครับ ส่วนคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์ชนิดแห้งแผ่นเดียวนะครับ รัศมีวงเลี้ยวนี้ในกรณีที่ใช้เบรกช่วยนะ ทั้ง 3 รุ่นก็อยู่ที่ 2.1 เมตร ในส่วนของความเร็วรอบ PTO ครับ ของรุ่น B21 และ B24 ความเร็วรอบ PTO จะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ คือรอบที่ 540 และก็ 980 นะครับสำหรับรอบที่
Okay.
540 รอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2,504 รอบต่อนาทีนะส่วนความเร็วรอบที่ 980 ความเร็วรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,510 รอบต่อนาทีนะส่วน B27 ความเร็วรอบ PTO ก็จะแบ่งเป็น 2 ช่วงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ 540 กับ 750 ครับ ความเร็วรอบที่
Okay.
540 อยู่ที่ 2,535 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วน 750 อยู่ที่ 2,542 รอบต่อนาที มาดูที่ระบบไฮดรอลิกกันบ้างครับอัตราการไหลของปั๊ม ถ้าเป็น B21 และ B24 อัตราการไหลของปั๊มจะอยู่ที่ 16.6 ลิตรต่อนาทีครับ ส่วนถ้าเป็น B27 จะอยู่ที่ 26.4 ลิตรต่อนาที ในส่วนของระบบควบคุมไฮดรอลิกนะครับ B21 และ B24 จะเป็นควบคุมตำแหน่งแบบ position control นะ ส่วนของ B27 จะเป็นแบบควบคุมตำแหน่ง position control แล้วก็แบบอัตโนมัติก็คือมี draft ด้วยนะครับ draft control ก็มีแล้วก็มีระบบแบบผสมด้วยนะครับ เป็น mix กันก็คือมีทั้งระบบ
Okay.
position control และระบบ draft ด้วยนะครับสำหรับ B27 มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างคุณผู้ชม ส่วนของแรงยกสูงสุดของทั้ง 3 รุ่นนะครับ แรงยกสูงสุดอยู่ที่ 750 กิโลกรัม ในส่วนของน้ำหนักตัวนะฮะเพราะตัวแทรกเตอร์ไม่รวมเหล็กถ่วงนะ B21 ครับจะอยู่ที่ 635 กิโลกรัมครับ B24 อยู่ที่ 650 กิโลกรัมและ 27 แรงอยู่ที่ 660 กิโลกรัมในเรื่องของความยาวตั้งแต่กันชนหน้าจนถึงล้อหลังครับ 21 แรงจะอยู่ที่ 2,387 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน 24 แรงและ 27 แรงอยู่ที่ 2,407 มิลลิเมตรนะครับสำหรับความกว้างของขอบยางล้อหลังซ้ายขวาทั้ง 3 รุ่นนะครับ ความกว้างขอบยางล้อหลังซ้ายจะเท่ากันอยู่ที่ 1,105 กับ 1,115 มิลลิเมตรนะครับก็คือระยะฐานล้อหลังนะ ยกเว้นรุ่น B21 ครับจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่น B21 ล้อแคบจะอยู่ที่ 1,000 กับ 910มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับก็คือประมาณนิดเดียวนะครับหรือว่า 90 เซนนะครับถ้าเป็นรุ่นล้อแคบจะล้อแคบมากๆเลยนะสำหรับรุ่น B21 เสียงฝนค่อนข้างดังนิดนึงนะคุณผู้ชมนะส่วนความสูงของตั้งแต่พื้นจนถึงหลังคานะครับ B21 ความสูงอยู่ที่ 1,940 มิลลิเมตร B24 อยู่ที่ 1,960 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ B27 ก็อยู่ที่ 1,960 มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน ความสูงใต้ท้องรถนะครับ 21 แรงอยู่ที่ 300 มิลลิเมตรส่วน 24 แรงอยู่ที่ 325 มิลลิเมตรและ 27 แรงอยู่ที่ 325 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนความกว้างในช่วงล้อหน้านะครับ ถ้าเป็น 21 แรงจะอยู่ที่ 780 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็นพวกล้อแคบก็จะอยู่ที่ 705 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับความกว้างช่วงล้อหน้า ถ้าเป็น 24 แรง ความกว้างช่วงล้อหน้าอยู่ที่ 815 มิลลิเมตร ถ้าเป็น 27 แรงก็ความกว้างช่วงล้อหน้าอยู่ที่ 815 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนความกว้างช่วงล้อหลังนะครับไม่ได้รวมขอบล้อนะ ตรงนี้ทั้ง 3 รุ่นจะอยู่เท่ากันครับคือ 810 และก็อีกระยะหนึ่งคือ 900 มิลลิเมตรครับ ยกเว้นแต่รุ่น B21 ถ้าเป็นแบบล้อแคบนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ 700 ถึง 790 มิลลิเมตรแค่นั้นเอง และนี่ก็เป็นส่วนในการรีวิว รถรุ่น B Series ของคูโบต้าทั้ง 3 รุ่นครับตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ก็ตากฝนรีวิวกันเลยทีเดียว ยังไงก่อนจะขึ้นตารางเปรียบเทียบไว้หน้าจอนี่เลยนะครับ มีข้อสงสัยใดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ในส่วนของความแตกต่างก็จะส่งผลต่อการใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ที่อาจจะใช้ด้วยกันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะสรุปอีกทีในท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมครับรุ่น B Series นะในการเปรียบเทียบกันระหว่าง 3 รุ่น นอกจากจะเป็นเรื่องของแรงม้าที่แตกต่างกันแล้วนะก็มีรายละเอียดปลีกย่อยก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆกันอีกนิดนึง ทั้ง 3 ตัวก็สามารถเติมน้ำมัน B20 หรือ B7 หรือ B10 ได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบพวงมาลัยนะพวงมาลัย power ของรุ่น B21 ก็จะยังไม่มีนะ จะมี B24 และ 27 ทั้ง 3 รุ่นใช้โรตารี่หรือตัวปั่นดินได้ในการปั่นร่องอ้อยหรือปั่นนาปั่นอะไรก็แล้วแต่ที่จะสะดวกใช้ ถ้าเป็น B24 หรือ 27 ครับก็สามารถใส่เครื่องสางใบอ้อยได้นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องอัดฟาง 24 อีก 27 แรงก็สามารถใส่เครื่องอัดฟางได้ นอกจากเราสามารถอัดฟางได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถเอาไปอัดใบอ้อยได้เหมือนกันสำหรับคนที่ทำไร่อ้อยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการเลือกใช้ที่เหมาะสมกับเราได้ ไม่มีรุ่นไหนที่ดีที่สุดหรือว่าเจ๋งที่สุดหรอกครับมีแต่รุ่นที่เหมาะกับเราที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาหรือการติดตั้งอุปกรณ์ที่จะเอาไปใช้งานหน้างานของเรานะครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปรีวิวรถไถหรือ battle รถไถมันๆสไตล์เซลปอนอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกดไว้เลยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราได้อัปเดตออกมา ก็จะมีเด้งเตือนปรึ้งจะได้ดูเป็นคนแรก ๆ เลย อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันนะครับ
Facebook Fanpage เซลปอนออนซอนคูโบต้าฝากกดติดตามไว้อีกหนึ่งช่องทางด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับอย่าลืมครับถ้าคุณชอบรถไถแล้วก็คือคอเดียวกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายเย้ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไปเลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยัง กดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย